สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ สวัสดีพิงค์ค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
เย้เย็นวันศุกร์
สวัสดีแบบง่วงๆ
วันศุกร์แล้วทำไมง่วง <laughs> วันนี้พิงค์มีอะไรมาแนะนำคะวันนี้เราแบบไม่ใช่หนังสือนะ
วันนี้มีแหล่งอื่นค่ะ ก็เป็น The Potential TH ค่ะ เป็น Twitter นี่เขาส่ง ลิงก์ให้ โอเค
ก็ เป็นทวิตเตอร์
จุ๊บตามปะ จุ๊บได้ตามปะ
เขาตามใน Facebook เอาอีกแล้วนะคะ ก็คือมาจากคนละแพลตฟอร์ม
เอ้ยทำใน Facebook เหรอ <laughs>
ใช่ใช่เขามี Facebook ด้วยพิงค์
คือ แต่เขาไม่มีลิงก์ Facebook แปะใน Twitter แล้วด้วยความที่เขาไม่ค่อยเล่น Facebook อะไรเงี้ย เขาก็จะเห็นใน Twitter สมัยแรกอ่ะ เขาเพิ่งเห็นประมาณต้นปีปลายปีที่แล้วนี่เองมั้ง แต่จริงๆเขาจอยมาตั้งแต่ 2017 เนาะ ก็เลยงงเหมือนกันว่า เอ้ย ทำไมเพิ่งมาเห็นอะไรเงี้ย
มาเรามาเมาท์มอยเรื่องไหนในเพจ The Potential ดี
สะดุดตาตอนแรกแบบเป็นเหมือนกับหลังๆทวิตได้คือตอนหลัง Twitter มันเหมือนสุ่มใช่ปะสุ่มมาให้เราเห็นอะไรที่มันแบบเกี่ยวข้องสอดคล้องกับสิ่งที่เรารีทวิตไปหรือเราอ่านเนาะในหน้าแรกนะก็เลยเจอ Potential ซึ่งเป็นเพจที่สะดุดตาตรงที่เขาอะคล้ายๆ movement อะ social movement อะยืมคำพี่เดย์มาใช้ก็คือแบบขับเคลื่อนสังคมเหมือนออกมาเรียกร้องในแบบด้านครอบครัวด้านเด็กอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ต้องการแชร์ต่อเหมือนต้องการรีทวิตอะไรเงี้ยพอหลังจากนั้นพอรีทวิตมาเรื่อยๆก็ ขึ้นมาสุดท้ายก็เลยไป following เขานะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อหานะคะอันนี้ต้องแบบขายเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะยกมาที่ชอบสัก 2-3 เรื่อง พอดีว่าแอบไปเห็นลิงก์เขานะคะเป็น .org ก็เลยเข้าไปส่องดูมานะคะเป็นเว็บไซต์เหมือนเราเคยแบ่งปันบล็อกใช่ไหมแต่เราไม่ค่อยแบ่งบล็อกให้อ่านเพราะว่าคุณผู้ฟังไม่ค่อยน่าจะได้เข้าไปอ่านแบบตามเว็บไซต์หรอกแต่ด้วยความที่อันเนี้ยเขาแปะลิงก์ไว้ก็เลยเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าพอเลื่อนลงมาข้างล่างอ่ะ เขาให้เครดิตกับสยามกัมมาจลเป็นมูลนิธิเลยคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในเครือนี้ก็คือในเครือของ
SCB
SCB ป่ะเพราะว่ามันเขียน
ใช่
ใช่ไหม มูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนก็เลยคิดว่าน่าจะสอดคล้องกันว่าอาจจะเป็นผู้สนับสนุนของ
SCB
Potential นะคะ ทีนี้ก็เลยชวนมานะคะ คือพอเราอ่าน Twitter เขาก็จะมีแกปข้อความสั้นๆมา แล้วก็มีทำเป็นอินโฟกราฟิกเนาะ อันนี้มันก็เลยค่อนข้างจะอ่านแล้วเพลินนะคะ ก็อย่างเช่นแบบอย่าง social movement ที่เรารู้สึกว่ามันดูแล้วแบบมันเขาเรียก impact กับคนที่อ่านนะคะ ก็ในแบบพ่อแม่ครอบครัวเนาะ เดี๋ยวก็จะสอดคล้องกับปลายเดือนที่เราจะนำเรื่องของมาตาลดานะคะ มาพูดถึงกัน ก็อาจจะสอดคล้องกับ Twitter ที่เรานำมาฝากวันนี้ก็คือ
อ่า
แหล่งอ่านอื่นๆที่แบบเรื่องแรกเขาจะรู้สึกว่าเขาบอกในวันที่วัยรุ่นรู้สึกว่าตัวฉันไม่ดีพอเนี่ย บางครั้งพ่อแม่ก็คือเราค่อนข้างจะเห็น สมัยนี้เนาะในเขาเรียกอะไรสมัยยุคใหม่สมัยที่เราอยู่กันก็คือจะเรียกร้องให้ผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยเข้าใจลูกแล้วก็ยอมรับในความเป็นลูกเนี่ยมากกว่าการที่จะฟอร์สให้ลูกเปลี่ยนในแบบที่ตัวเองอยากได้ อันนี้จะเริ่มเห็นกันมากขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็จะมีการแบ่งกันมากขึ้นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เห็นรูปธรรมมากขึ้นสมมติพ่อแม่อาจจะมาเห็นอันนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลที่เขานำมาทำเป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยมาจากคุณเมลิสายอดมนดบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยส่วนมากก็คือจะเป็นเครดิตของคุณเมลิสาเลย แต่ว่าพอเข้าไปดูว่าคุณเมลิสาคือใครเขาก็จะไม่ได้บอกในหน้า Twitter เนาะ แต่พอเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เราก็จะเห็นว่าคุณเมลิสาที่เป็นคนเขียนคอนเทนต์อันนี้เนี่ยค่ะเป็นเรื่องจากคุณเมลิสาเนี่ยเขาจะเป็น นักเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นนักจิตวิทยานะคะ เจ้าของเพจตามใจนักจิตวิทยาค่ะ ซึ่งเพจที่คุณเมลิสาทำอันนี้เพิ่มเติมนะคะ ว่าเป็นเพจที่อยากให้ทุกคนเข้าถึงนักจิตวิทยาได้มากขึ้นในฐานะเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าบางครั้งการที่เราพูดแบบเขารู้สึกว่าการที่เราพูดความรู้สึกภายในอ่ะ การที่เราจะไปพูดคุยกับนักจิตวิทยานักจิตบำบัดอ่ะ มันต้องเกิดจากการที่เราไว้ใจที่จะพูดให้ฟังเนาะแบบเปิดเผยยอมที่จะเปิดเผยไม่งั้นเขาก็จะหา ต้นเหตุไม่เจอว่าทำไมเราถึงมีอาการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่มาของเพจเขาแล้วก็เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าในฐานะเพื่อนแปลกหน้าผู้เคียงข้างเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณเมลิสาก็เป็นจิตวิทยาที่ห้องเรียนครอบครัวนะคะก็เป็นครูเมของเด็กๆคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนั้นค่ะซึ่งความฝันเขาก็คือการเป็นนักเล่นบำบัดวิทยากรนักเขียนแล้วก็เปิดร้านหนังสือเล็กๆของตัวเองอันนี้ก็น่ารักดีค่ะก็อันนี้เป็นเรื่องที่เอามาแบ่งปันกันนะคะว่าคุณเมลิสาเป็นใครค่ะแต่ว่าใน
อืม
Twitter เนี่ยเขาก็จะให้เครดิตแค่ชื่อนะคะแต่ว่าถ้าไปอ่านในเว็บไซต์ก็จะเจอว่าประวัติคุณเมลิสามีประมาณไหนในข้างล่างสุดเนาะ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น Twitter มันเลยเป็นข้อความสั้นๆแล้วก็เป็นอินโฟกราฟิกสั้นๆแต่มันก็จะมีลิงก์ที่ potential แนบให้ซึ่งสมัยก่อนไม่มั่นใจว่าเขามีลิงก์แนบไหมนะคะเพราะว่าพิงไม่ได้สังเกตแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นเริ่มสังเกตแล้วเพราะว่าอ่านนานแบบอ่านนานมากขึ้นก็เลยเห็นว่าอ๋อมีลิงก์แปะด้วย พอเข้าไปก็จะเป็นการขยายความจากคอนเทนต์นั้นๆที่เขาแชร์สั้นๆใน
อืม
Twitter เนาะซึ่งบางคนอาจจะขี้เกียจ ลิงก์ไปอะไรเงี้ยก็อ่านแค่สั้นๆก็ได้ก็คืออ่านเอาคอนเทนต์นิดหน่อยแบบฉุกคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปอ่านเนื้อหามันก็จะละเอียดมากขึ้นนะคะอย่างเช่นอันเนี้ยชอบตรงที่มันรู้สึกว่าในวันที่วัยรุ่นรู้สึกว่าตัวฉันไม่ดีพอเนาะก็เดี๋ยวจะ impact ไปกับลิงก์ไปกับก่อนหน้าที่เราเคยพูดกันเมื่อวันจันทร์ของจุ๊บแจงนะคะก็เกี่ยวกับการรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ self-esteem ต่ำหรือว่าแบบเป็นคน sensitive อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อันนี้มันก็จะลิงก์มาแบบประมาณว่าในวันที่วัยรุ่นรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเนี่ยการรับฟังที่ดีจากพ่อแม่คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเอาจริงๆถ้าแบบเป็นปัญหาพื้นฐานเลยเนาะของคนทั่วไปเด็กครอบครัวอะไรเงี้ยพื้นฐานคือครอบครัวแหละเป็นรากฐานของชีวิตเนาะเขารู้สึกประมาณนั้นแบบเราก็คงหาจากคนในบ้านก่อนที่จะเป็นคนที่รับฟังเราเนาะนอกจากเพื่อนที่โรงเรียนเพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เราจะไว้ใจให้เพื่อนเขามารับฟังเราเนี่ยสมัยเด็กสมมติเอาเราเป็นเด็กอะเราจะรู้สึกว่าเราต้องไม่มีที่พึ่งจากคนในบ้านแล้วอะเราเลยไปหาเพื่อนนึกออกปะ
อืมอืมอืมเนาะก็จะมีใครอีกอะเนาะสังคมโลกของเด็กก็จะมีอยู่เท่านี้
อืมเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็จริง เออ
<laughs>
ใช่ทีนี้ถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่เข้าใจเราแล้วฟังเราเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหานี้ไปเลยเว้ยว่ามันจะไม่มีใครรับฟังเราในวันที่เราเศร้าอะเราก็จะรู้สึกว่าพอเรามีปัญหาเราก็อยากเล่าให้เขาช่วยเราเออเขาเลยรู้สึกแบบนั้น
อืม อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยขยายต่อเขาชอบตรงที่ว่าคือเขาเขียนเหมือนกับว่า เขาเขียนเหมือนกับอะไรนะเป็นการสร้าง social movement แหละต้องใช้คำเดิมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนให้คนหันมาใส่ใจกันมากขึ้นเนาะใส่ใจด้านจิตวิทยาสุขภาพจิตอะไรประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าของขวัญที่ลูกหลายคนอยากได้มากที่สุดเนี่ยคือการที่พ่อแม่พร้อมที่จะรับฟังพวกเขาเข้าใจสิ่งที่เขาเผชิญแล้วก็ยอมรับในตัวเขาแม้จะไม่สมบูรณ์แบบ อะคำว่าไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่า เขาพูดกันเยอะจากที่เขาอ่านมาเขาบอกว่า เราอะความรักเราอะคือการรักใครสักคนที่เห็นความไม่สมบูรณ์แบบของเราและยังรักเราอะเนี่ยซึ่งแบบพูดแล้วแต่มันก็ทำยากเนาะเราก็ไม่รู้ว่า เราจะไว้ใจว่าพ่อแม่เขาจะรักเราในวันที่เราทำผิดได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเขารู้สึกว่ามันคงเป็น safe zone มากๆถ้าเรารู้สึกว่าพ่อแม่จะรับเราได้แม้ในวันที่เราแบบทำตัวเลวร้ายอะ
อยากเสริมแบบนอกประเด็นนิดนึงเขารู้สึกว่า
อืม
พ่อแม่เองก็ยากเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าเรื่องของตัวเองก็ยากแล้ว
อืม เออ
<laughs> หมายถึงว่าเขาก็คงมีเรื่องราวในชีวิตการทำงานเพื่อนร่วมงานอะไรของเขาอยู่แล้วมีเรื่องลูก <laughs> ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะอะไรแบบนี้
จริง ใช่ เออ เขาเคยคิด
เออ
เขาเคยคิดว่าในสมัยที่เราเป็นเด็กอ่ะเรารู้สึกว่า เรามีพ่อแม่อ่ะเป็นแบบเราจะอยู่รอดแน่ๆถ้าเรามีพ่อแม่อยู่ข้างๆแล้วเขาคอยปกป้องเราอ่ะเรารู้สึกว่าเขาคือแบบโลกทั้งใบที่โอบอุ้มเราไว้ได้ใช่ป่ะ
อืมอืม
แต่เราก็แอบคิดว่าแล้วพ่อแม่เขาจะรู้สึกไหมวะว่าแบบ เขาไม่ได้เก่งอย่างที่ลูกคิดอ่ะเขาอาจจะเป็นแค่ใครสักคนในที่ทำงานที่แบบว่าเพื่อนก็ไม่ได้ชอบเขาหรือว่าเขาก็ไม่ได้สำเร็จไปทุกเรื่องอะไรเงี้ยแล้วมันก็เคยมีแบบเคยเห็นคนรอบข้าง
แน่นอนมีแน่นอน
เออเออเคยเห็นคนรอบข้างที่แบบบอกว่าคนอย่างฉันจะเป็นพ่อใครได้อะไรเงี้ยคือแบบรุ่นพี่เขาก็จะมีว่าฉันยังไม่พร้อมจะเป็นพ่อใครได้หรอกฉันจะไปส่งสั่งสอนลูกได้ไงในเมื่อฉันยังชกต่อยกับเพื่อนร่วมงานอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พ่อแม่เองก็ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกัน
เขาก็เลยคิดไว้ว่าเฮ้ยแล้วพ่อแม่เขาต้องเป็นต้นแบบให้เราที่ดีมากขนาดไหนวะแบบชีวิตเขาก็ต้องมีชีวิตเขาเหมือนกันอะไรตอนนั้นแอบคิดนะแต่ว่าก็ไม่มีคำตอบหรอกไม่เคยเป็นพ่อแม่คน
เพราะว่าก็ยากเหมือนกันแหละยากทั้งในส่วนของพ่อแม่ในส่วนของลูก
<laughs> อืม อืมลูกจะคาดหวังเราปะวะว่าเราต้องเป็นแม่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยจุ๊บเคยนึกปะ
แต่ อืม ไม่อ่ะ
<laughs> มีแม่เมื่อพร้อม
ยากเลย
<laughs> เออเขาเลยรู้สึกว่าเออมัน
เอออีกอันนึง เออเอออีกอันนึงที่เขาชอบในอันนี้พิงค์เขาชอบ
อือหือ
Monday Read อะที่เขาจะชอบโพสต์ทุกวันจันทร์ว่าที่มันจะเป็น background สีเหลืองอะ
อือหือเคยเห็น
เออ เออเออเห็นแบบ
ชอบเหมือนกัน
ชอบอ่านทุกวันจันทร์มีแรงไปทำงานไม่เกี่ยว
นึกถึงเราเอออ่านมันเดลีแล้วนึกถึงเราเว้ยว่าเอ้ยมีคนมาชวนอ่านวันจันทร์กับเราด้วย
เออเขาก็คือโพสต์บ่อยเหมือนกันเนาะ แบบเขาโพสต์อยู่เรื่อยๆเลยแต่ว่าเขารู้สึกว่าคอนเทนต์ทั้ง
<laughs> ใช่ เขาว่า
Twitter กับ Facebook ก็คือเหมือนกัน
ใช่เขาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงหลังน่าจะสม่ำเสมอในการโพสต์มันเลยทำให้เราเห็นหน้าแรกไงทำให้เราแบบเออสะดุดตาแล้วเข้ามาตามเข้ามาตามเข้ามาอ่าน ในความคิดนะเพราะว่าเห็นเห็นมากขึ้นสมัยหลังนะปีหลังๆอะไรเงี้ย
อืม อืม เพราะว่าอันเนี้ยอะพิงก่อนพิงก่อน
แล้วก็ อะไรนะคะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะชวนไปสวิตช์ไปอีกเรื่องละ
<laughs> อ๋อ คือเพราะว่าอันเนี้ยเหมาะกับทั้งคนทุกวัยเลยเหมือนอ่านเพื่อเข้าใจคนอื่นอ่านเพื่อเข้าใจตัวเองก็คือแบบได้หมดเลยแบบไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่หรือจะเป็นลูกหรือจะเป็นพนักงานอยู่โสดๆสวยๆหรือยังไงอะเหมาะหมด
อืม อืม จริง จริงแล้วถ้าสมมติจะอ่านเพิ่มให้มันยาวขึ้นก็แบบตามลิงก์ไปอ่านได้ก็รู้สึกว่าเขียนดีแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ได้เขียนแบบยาวจนมันง่วงอ่ะเขียนในแบบมี bullet bullet เป็นข้อๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเอออ่านเข้าใจง่ายดีค่ะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอ่านแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ น่าสนใจน่าติดตามนะคะ มันเป็นบทความที่รู้สึกว่าเออย่อยง่ายเข้าใจง่ายมันใกล้ตัวนะแล้วก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามีอะไรให้อ่านเป็น safe zone มากยิ่งขึ้น ในชีวิตเราอะไรประมาณนั้น <laughs> ในวันที่ไม่รู้จะอ่านอะไร
อ่านเพื่อเข้าใจตัวเอง
เอออ่านเพื่อเข้าใจตัวเองค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่ชอบสายมูสายมูเปิดไพ่ <laughs> อันนี้สะดุดตาเข้าเว็บไซต์มาก็จะสะดุดตาแบบกลางไพ่นะคะ ก็เขาก็แบบชวนว่าแบบเปิดไพ่มูดูชีวิตเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งและค้นหาวิธีดูแลใจกับคุณอัตอนัญญาอะณอัญญาสาวอีกาชยกูนะคะ เพจวารีแห่งใจ อันนี้เหมือนแบบแต่ละคนก็จะมีเพจของตัวเองนะคะ อันนี้เป็นเพจวารีแห่งใจนะคะ ก็เขาก็จะชวนเราแบบว่าชวนเปิดไพ่พูดคุยเรื่องของใจนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรเพื่อย้อนกลับมามองตัวเองอันนี้เหมือนกับต้องบอกว่าใน category เมื่อกี้มันเป็น category อะไรนะ เป็น category Family ทีเนี้ยอันเนี้ยจะเป็น category Life Life น่าจะเป็นแนวเกี่ยวกับตัวเองเนาะแบบเป็นชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขามีการแยก category ในเว็บไซต์ให้ชัดเจน แต่ว่าในTwitter อาจจะไม่ได้แยกให้ขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแยกตาม category นะคะ การเปิดไพ่อันนี้ก็เหมือนได้ทบทวนตัวเองนะเหมือนชวนมามองตัวเอง ก็เลยแค่จะสื่อว่ามันมีหลายหมวดหมู่ให้เราได้เลือกอ่านในแต่ละคอนเทนต์เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นอันนี้ ย้อนกลับมามองตัวเองก็บางครั้งเหมือนเราเคยคุยไปแล้วว่าแบบอาจจะลืมมองอะไรเงี้ยเพจมันก็แบบชวนเรากลับมามองนะคะ ถ้าผ่าน Twitter ไปมันก็จะมีความคละคละไปปนๆเนาะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอ่านเรื่องที่มันไม่ซ้ำหลากหลายดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้อ่านแบบถูกใจที่ยกมาให้ฟังก็คือเป็นแบบความสุขกับความทุกข์เป็นของคู่กัน แต่เราจะ balance ยังไงไม่ให้ความทุกข์ล้ำเส้นความสุขจนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง โอ้อันนี้เข้าใจยาก แต่ก็เข้าใจได้
อืมเออเขานอกจากโพสต์แล้วเขามีพอดแคสต์ด้วยไหมนะพิงเขาเห็นแวบ
มีแต่ไม่เคยฟังเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกัน
ๆเออ
เพราะว่าเน้นอ่านเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยลองสิ
เออน่าไปตาม
พอดแคสต์ใครจัดวะถ้างั้นน่ะ
ต้องไปตามแล้วล่ะชวนคุณผู้ฟังไปตามด้วย
อ๋อพอด ใช่ พอดแคสต์เหมือนแยกเป็นรายการ
อืม Life Classroom ห้องเรียนชีวิต
โอ้อันนี้น่าเอ็นดูจังโรคพ่อแม่ทำอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ในโลกอนุบาลโลกพ่อแม่ทำ
เออ
ข้างๆครูครู
จริง
ในโลกวัยรุ่น
คือเหมือนเราโตมาในโลกที่โตมาในโลกแห่งความคาดหวังถูกคาดหวังเนาะสมัยก่อนอะแบบเราโตมากับอย่างนี้จริงๆแล้วก็พอเราอยู่มายุคเนี้ยเขาก็เริ่มแบบให้ทุกคนเท่าเทียมกันละพ่อแม่เท่าเทียมลูกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ต้องแบกอะไรเหมือนกันมันชี้ให้เห็นมุมมองมากขึ้น <laughs> เหมือนเราคุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้คุยกันมั้งเพราะว่าเราแบบมีเส้นแบ่งว่าแบบพ่อแม่ระดับหนึ่งลูกระดับหนึ่งหรือเปล่า <laughs> อันนี้คิดเอง
ก็นั่นสิมาลองตามอ่านละกันนะคะตามฟังได้ด้วย
ตามฟังนะคะ อีกอันนึงก็เป็น knowledge ด้านหมวด knowledge ก็มีนะคะ หมวด knowledge ก็จะเป็นแนวประมาณกล้าพอไหมที่จะสร้างระเบียบโลกใหม่จากในโรงเรียน อันนี้จริงๆเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันค่อนข้างมูฟจริงๆนะในเรื่องของออกมาเรียกร้องสิทธิ์เนาะบางครั้งก็มีโพสต์ที่แบบ เอ้ย โรงเรียนนักเรียนสังคมการเป็นอยู่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นสมชื่ออะเป็น The Potential ที่สมชื่อนะคะ ที่แบบรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องสำคัญนะแบบครอบครัวโซเชียลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าสนใจ เพื่อนๆสามารถที่จะตามอ่านได้แต่ว่าพอเราเข้ามาอ่านอะมันทำให้เราใช้เวลาในการอ่านนานขึ้นแล้วอาจจะเป็นแบบตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากอ่านบทความจริงๆมากกว่า topic สั้นๆใน Twitter นะคะก็ตามในบล็อกได้ตามใน Twitter ก็ได้แล้วก็ Facebook ก็ได้มาเหมือนกันที่จุ๊บแจงตามอยู่นะคะ
ก็คือมีหลายช่องทางเลยใช้แพลตฟอร์มไหนเป็นหลักก็ไปตามทางนั้นได้เลยนะคะ
อืม คือเนื้อหาก็แน่นอยู่แบบประมาณว่าการศึกษาแบบรื้อสร้างสังคมใหม่อันนี้ก็เหมือนเราได้ข้อมูลใหม่นะคะว่าแบบประมาณไหน อืม
ก็ฝากทุกคนมาตามกันได้นะคะ วันนี้ก็ The Potential เนอะที่พิงเอามาฝากเป็น The Potential TH ที่อยู่ใน
ใช่
Twitter แต่ก็สามารถไปตามที่แพลตฟอร์มอื่นได้เนาะแล้วก็ bio ของเขานะคะ พลังคนรุ่นใหม่ พลังสังคม ก็มาตามอ่านประเด็นต่างๆ ที่เป็นพลังคนรุ่นใหม่ พลังสังคมได้
รู้สึกมีสาระ
<laughs> เนาะโอเคโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วค่ะ เราไปไหนดี ไปตามฟังพอดแคสต์นะคะ The Potential กันดีกว่า
<laughs> เออเหมือนค้นหาของใหม่เจอ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ลาไปก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ